โอ้โหรถเครื่องบินนี่ก็แรงใช้ได้นะไม่ให้แซงหรอกเว้ยไม่ให้แซงหรอกจน สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะเข้าสู่เกม Kartrider Drift กันอีกแล้วนะครับผม สำเนียงดูแปลกๆใช่ไหมก็มันแปลกจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าไอเทมอาจจะไม่ใช่แนวทางสำหรับเราสักเท่าไหร่นะครับแต่ความเร็วนี่ไม่แน่นะฮะมาความเร็วเป็นของปีศาจนะครับไอ้น้องลุยกันเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้โหแต่ละคน PC ทั้งนั้นเลยโอ้โห มาครับมาครับ มาโอ้โหมีรถดับเพลิงด้วยมีรถดับเพลิงด้วยมาดิครับมาดิครับ จะสูดเอาบูทไปติดสักคนนี่เบียดเบียดบอกเลยว่าเบียดนะ หมดความเร็วเราไม่แพ้ใครหรอกนะฮะ เอ้ยสวยสวยสวย สวยชนชนชนไม่ให้ชนหรอกวะไม่ให้ชนหรอกวะ นั่นแหละบูทไปฮะเดี๋ยวมันตามไปนะครับผมไปแล้วครับจังหวะนี้ เบียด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 ไม่ให้แซงหรอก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 นะฮะ โอ้ชนชนชนโอ้โอ้ร่วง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 จัด <laughs> ร่วงมายันที่สุดท้ายท่านผู้ชมนะไปครับไปครับจังหวะนี้ นำแบบจากที่สุดท้ายมาที่หนึ่งอ่ะ ไปดิครับผมยังไงยังไง โค้งนี้ดิฟได้นะฮะ ไปครับไปครับ เลี้ยงไนโตรไปเลี้ยงไนโตรไปกดไปแล้วโอ้โหที่หนึ่งแนมนำโด่งนำโด่งหมดเลยนำโด่ง <laughs> นำโด่งมันจะจัดนะ เสียงหลงเฉยเสียงหลงเฉย ไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปแล้วครับจังหวะนี้ อย่าเพิ่งอย่าชนโอ้โหชนมุมเดิมอีกปะโถ ชนมุมเดิมเลยนะฮะท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ กด boost ไป boost ไปนำโด่งฮะนำโด่งนำโด่งครับนำโด่งโอ้โหแบบนี้ก็ไม่มันเลยเนี่ย ชนบอกเลยว่าความเร็วเราคือของจริงนะท่านผู้ชม ของจริงของจริง <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมดูดิข้างหลังแบบเกลี้ยงเลยนะไม่มีใครตามมาเลยอ่ะโอ้โหถ้ามันจะเกลี้ยงขนาดนี้นะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยฮะ ไปแล้วผม ดีไปโอ้ชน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  ชนเฉยโอ้โหชิวๆนะเนี่ย เอา เราเข้าที่หนึ่งแบบชิวๆนะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมอ๋อเขากำลังมาเขากำลังมานะเราไปต่ออีกสักแมตช์แล้วกันนะฮะ ดูนะฮะตบมือแบบจริงๆไปตบมือแบบจริงๆไป ที่หนึ่งโอ้รอบนี้เป็นทีม2นะฮะท่านผู้ชมเป็นดูโอนะฮะ โอ้มีมือถือเยอะอยู่นะตอนนี้มี PC แค่2คนนะฮะ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมา ใครมันจะมาสู้รถถังเบียร์ของเราฮะ มีคนเปิดไมค์ท่านผู้ชมฮะ ไปดิครับผมโอ้โหแต่ละคนนี่เดือดกันจัดๆนะเดือดกันเกินเดือดกันเกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว โดนโดนโดนเราจะเบียดเขากลายเป็นเขาเบียดเราเฉยเลยไม่ให้แซงหรอกไอ้เครื่องบินไอ้เครื่องบินไอ้เครื่องบินโอ้โหมันก็เร็วเหมือนกันนะท่านผู้ชมมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ชนไปชนไปชนไปไม่แซงหรอกไม่ให้แซงหรอกเราไม่ให้นายแซงง่ายๆหรอกนะ โอ้โหดูข้างหน้าดิข้างหน้าก็แข่งกันเพลินเลยนะไม่แซงหรอกไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วครับผมมาเราตามมาแล้ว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 โดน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 ยาโอ้โหแต่ละคนนี่ booster กันรัวๆเลยนะฮะมาดิครับมาดิครับโอ้โหรอบสองเข้ารอบสองนะท่านผู้ชมมา มาดิมาดิมาดิขอหน่อยขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะมาดิมาดิ โอ้ชนชนชนเฉย มาดิมาดิ ขอสักหน่อยเถอะนะ โอ้โหเวรกรรมไม่ทันเขาแล้วนะโอ้โหเวรกรรมเอ้ย มาดิมาดิขอสักหน่อยขอสักหน่อยเถอะขอสักหน่อยเถอะโอ้โหไอ้รถเครื่องบินนี่ก็แรงใช้ได้นะไม่ให้แซงหรอกเว้ยไม่ให้แซงหรอกชนชนชน ไม่นะโอ้โหที่เจ็ดที่เจ็ด ชนชน ชนเฉย ไปแล้วผมไปแล้วผม ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเอ้ยยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะน้องนะไปเลยครับผมไปเลยครับผม ยาวๆมึงเลย ไปแล้วครับ ยาวๆฮะจังหวะนี้โอ้โหลำดับที่6นะโอ้ยเพื่อนเฮ้ยเราเจอเพื่อนข้างหน้านะถือว่ายังไม่ไกลเกินเอื้อมมั้งนะ เอ้าเข้าเส้นชัยกันไปแล้วเหรอ เฮ้ยมันจะแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห5 4 3 2 1เจ้าเอ้ยทันอยู่ยังทันอยู่อย่างน้อยก็เอ้าทันไหมเนี่ยไม่ทันนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อที่สักแมตช์แล้วกันนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมคนอื่นเป็น PC หมดเลยนะฮะมาครับมาครับ ใครมันจะมาต้านรถถังเบียร์ของเรากัน หนึ่งจื้อไปครับผมโอ้โหนำโด่งฮะจังหวะนี้ยังไงครับนำโด่งฮะนำโด่งนำโด่งครับเตรียม drift นะฮะเตรียม drift ไป drift ไปปื้อไปครับผมแล้วก็ฉีกไปนะฮะฉีกไปฉีกไปฉีกไปอุ้ยไม่ฉีกว่ะมันตามนะมันตามมันตามไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้ ชึบฉีกไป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 หนึ่งทีเฮ้ยฉีกได้อยู่เอาตามคนตามไม่ให้แซงหรอกว่ะเฮ้ยมันแซงก่อนผู้ชมมันแซงไม่นะไม่นะไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปครับไปครับ บอกเลยว่าไหวชิวไหวชิว มาฮะ อย่านะไม่ให้แซงหรอกไม่ให้แซงหรอกนะ ใช่ว่าจะให้แซงง่ายๆนะครับใครว่าจะให้แซงง่ายๆล่ะครับไปเลยครับผมโอ้โหข้างหลังนี่แบบเหมือนจะมีระเบิดติดอยู่นะ <laughs> มันจะระเบิดใส่เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไปครับไปแล้วครับผมขอไปก่อนนะ <laughs> ชิวๆนะครับผมมึงเลย มาดีมาดีไม่ให้แซงหรอกไม่ให้แซงหรอก อ้าวอ้าวมันจะแซงว่ะมันจะแซงว่ะมันจะแซงว่ะไม่ให้แซงหรอกไปแล้วจ้า เฮ้ยเราต้องได้ที่หนึ่งสิ มาแล้วครับมาแล้วครับ รอบสุดท้ายนะฮะมามามา ข้ามันจะมาต้านฮะ ไปแล้วจ้าไปแล้วเอ้ยชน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 เฉยชนเฉยอย่าอย่าเอ้ยมันแซงมันแซงเราไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้ยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้ยอมไม่ได้นะยอมไม่ได้ต้องฉีกก่อน ฮึบฮึบเก็บไนโตรไปนะฮะ ไปแล้วจ้าขออีกรอบขออีกรอบแบบยาวๆยืดๆยาวๆนะฮะ ไม่ได้ไม่ให้แซงโว้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าขอแซงก่อนขอไปก่อนนะจ๊ะเฮ้ยได้ต้องได้ต้องได้แล้วที่หนึ่งหรือเปล่าที่หนึ่งหรือเปล่าที่หนึ่งไอ้เจ้า เอาที่สองเฉยที่สองเฉยที่สองก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ขึ้นแท่นนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตบมือแบบยิงๆไปนะฮะ โคตรจะเท่ไปเลยนะครับน้องง่วงบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับอยากนอนมากนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย